สวัสดีครับ ชื่อบาสครับ นายศิวกรอุภาดี คณะวิทย์ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุภตาจากคุณทศมาจากคณะบริหารศาสตร์ค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อวินัยบุตรศาสตร์ครับ มาจากคณะวิทยาศาสตร์ครับ ร่มรื่นดีครับ มีที่แบบให้นั่งเล่นกับเพื่อน มี เวลาไปนั่งเล่นอย่างเงี้ยก็เจอเพื่อนต่างคณะด้วยก็บรรยากาศก็โอเคครับ
ก็เป็นดอกไม้ประจำมหาวิทยาลัยนะคะ ก็สวยงามค่ะ เข้ามาแล้วสบายตาค่ะ
บริเวณสวนป่าข้างพระพรหมนะครับ มานั่งพักผ่อนกันได้ครับ
ชื่อหนูแดงค่ะ
ชื่อเติ้ลค่ะ
ชื่อเฟิร์นค่ะ
ชื่อนัทค่ะ พวกเรามาจากคณะนิติศาสตร์นะคะ
มาอ่านหนังสือกันค่ะ แล้วก็มาชมดอกกันเกานะคะ ที่ ออกดอกเต็มต้นเลยในช่วงนี้ ซึ่งก็มีทั่วมหาวิทยาลัยนะคะ แต่ตรงจุดนี้จะสวยที่สุดแล้วค่ะ
ก็มีกลิ่นอ่อนๆค่ะ ก็หอมดีค่ะ สดชื่นดีค่ะ
ก็สามารถเข้ามาชมได้ทั่วมอเลยนะคะ ตั้งแต่ทางเข้ามอเลยค่ะ
ค่ะ ก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆ พี่ๆ ชาวไอ้มออุบลของเรานะคะ มาร่วมอ่านหนังสือตรงนี้กันนะคะ วิวสวยดีมากเลยค่ะ มีดอกกันเกาที่มีกลิ่นหอมส่งกลิ่นเหมือนให้ทำให้เราสบายอารมณ์ในการอ่านหนังสือ
ใต้ร่มกันเกรา เราเคยได้ความเบิกบานแม้คืนวันนั้นล่วงเลยผ่านจะนานเนิ่นนานเท่าใด ยังจำติดตากลิ่นยอมนาสายเยาวยวนหาไทยช่อสีเหลืองงามสดใส โอ้ใครจะลืมได้ลง ทะเลสาบน้องอีเจมแห่งนี้ สวยเกินจะกล่าวว่าจี ยามที่อาทิตย์อาจสะดง ตึกวิไล เด่นใน รูปทรง ยังยืนยิ่งยง มั่นคงคู่สถาบัน ใต้ร่มกันเกรา เราเคยได้ความเบิกบานคิดคะนึงถึงยามสำราญชีวิตข้านไปดังฝัน วันคืนเลื่อนลาแต่ใจใฝ่หาด้วยความผูกพัน อยากคิดถึงกันและกันโอ้วันที่ต้องจากลา คิดถึง เพื่อนเคยได้อยู่ที่นี้ พระคุณอาจารย์มากมีเกินสุดที่จะพรรณนา จะไม่ลืมถิ่นที่ศึกษา ขอ ลาแล้วลา มหาวิทยาลัยอุบล